สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามน้องใหม่ น้องใหม่งวดที่แล้วให้78ตรงๆพี่น้องงวดนี้น้องใหม่ฝันแล้วพี่น้องฝันเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยมาบอกเลข3ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นฝันจังใดเพิ่นได้เลขตัวใดไปเลยค่ะ อ้าวพี่น้องวันนี้มาตามน้องใหม่มันสิมืดๆแล้วพี่น้องเด้อมันค่ำมันมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดแล้วน้องใหม่เพิ่นก็ไปไห้ไปหน้าเนาะพี่น้อย นี่ข่าวว่าเกี่ยวข้าวแล้วบ่น้องใหม่
โดยเกี่ยวแล้ว
แล้วบ่ แล้วแล้วบ่
ยังมันหากะสุกสามไห
เออเกี่ยวซ้ำไห้ติลูกเออพี่น้องใหม่ก็เป็นเด็กน้อยขยันนะพี่น้อง น้องใหม่ก็เป็นเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยที่ขยันพี่น้องแล้วก็มี FC หลายคนให้แม่น้องดาตามน้องใหม่ให้หน่อยตามน้องใหม่ให้หน่อยพี่น้องเหตุผลเพราะหยังเพราะว่า1 ตุลาคม68น้องใหม่เพิ่นให้เลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง แม่นปานจับวางพี่น้อง นี่เลขพี่น้องงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาพี่น้อง งวดที่ผ่านมา น้องใหม่พี่น้องงวดที่ผ่านมา น้องใหม่เพิ่นให้7887ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง พี่น้องมันมืดพี่น้องเอ้ยจนว่านี่งวดที่แล้วเนาะงวดที่ผ่านมาพี่น้องงวดที่ผ่านมาน้องใหม่เพิ่นให้พี่น้องตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง1 ตุลาคมออกตรงๆพี่น้อง78น้องใหม่ให้พี่น้องป้า คนยังฝันแม่นขนาดพี่น้องแม่นปานจับวางพี่น้อง แต่ว่างวดนี้พี่น้องนี่ข่าวว่าน้องใหม่ฝันแล้วพี่น้องฝันต่องวดแม่งดาก็มาหาเท่าไรเลาะพี่น้องเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย น้องใหม่เพิ่นพูนเพิ่นไปนอนนาพี่น้องไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง มื้อนี้น้องใหม่เพิ่นแล้วหน้าแล้วแล้วส่วนหนึ่งลูกเนาะ แล้วส่วนหนึ่งพี่น้องบ่รู้ว่ามี FC บ่ได้โชคดีกับน้องใหม่บ่เนาะอยากให้ค่าขนมนมเนยน้องใหม่บ่เนาะ <laughs> ติดต่อแม่น้องดาโดยตรงเลยจ้ะเด้อ096 931 9462พี่น้อง เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ add ไลน์เท่านั้นพี่น้องโทรหาแม่น้องดาบ่ติดเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์แม่น้องดาพี่น้องเบอร์แม่น้องดาเบอร์นี้พี่น้อง096 931 9462เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรนี่โทรบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ไทยนะพี่น้อง ถ้า FC อยาก ให้ค่าขนมค่าหยังน้องใหม่กะ ให้ add ไลน์แม่น้องดาเบอร์นี้พี่น้องแม่น้องดาใส่ไลน์ได้อย่างเดียวเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องมางวดนี้พี่น้องนี่ข่าวว่าน้องใหม่ฝันแล้วแม่น้องดาก็โอ้พี่น้อง ฟ้าวตั้งกล้องพี่น้อง น้องใหม่ได้ถือเลขบ่อีหลาบอกถืออีหลาซื้อบ่เลข
ซื้อ
อีหลาซื้อติลูกป้าได้หลายบ่งวดนี้
ซื้อแต่1,000
ซื้อ1 บาท1,000คือ1 บาทนะพี่น้อง1 บาทก็ได้100ลูกเนาะได้100ก็ถือว่าแม่น้องดาก็ถือว่าได้หลายเติบพี่น้องเพราะว่าคนต่างจังหวัดเพิ่นก็บ่มีงานเฮ็ดนะพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อตามกำลังลูกเนาะตามกำลังเฮาเอ้า มางวดนี้พี่น้อง FC ให้หลายๆคนให้แมวดาตามน้องใหม่ให้หน่อยน้องใหม่เพิ่นบอกเลข2ตัวหางเดียวพี่น้อง งวดนี้น้องใหม่ฝันอีกแล้วพี่น้องเฮามาถามความฝันกันว่าเพิ่นฝันจังใดพี่น้อง อ้าวพี่น้อง เฮามาถามน้องใหม่น้องใหม่ฝันจังได๋งวดนี้ลูก
ฝันว่ามีเด็กน้อยมาบอกเลข
เอออีหลาฝันเห็นเด็กน้อย เด็กน้อยนี่ เด็กน้อย ผู้หญิงผู้ชายลูก
ผู้ชาย
อีหลาเคยเห็นบ่
บ่เคย
เอออีหลาบ่เคยเห็นแต่ว่าอีหลาฝันว่าเขามาบอกเลข บอกเป็นตัวเลขบ่ลูก ฝันจะได้เล่าดู
ว่า หลานก็อยู่นานอนนาแหละ ย่างมาบอกหลานว่าเลขมันสิออก
คืออีหลาได้นอนหน้าเนาะเพราะนอนอีหลาไปเกี่ยวเขาลูกเนาะไปนอนหน้าพี่น้องแต่ฝันเห็นว่าผู้ชายมาบอกเลข ไปก็คือเป็นหน่อยปกติบ่ได้เป็นรูปร่างแบบเป็นตาย้านแบบมันบ่ลูก ไปแล้วเพิ่นบอกเลขตัวใดลูก
545
545ป้าพี่น้อง3ตัวเลยติงวดลูก ป้าพี่น้อง545เลขก็ซ้ำเลข2คู่เนาะเพราะว่าเฮาซื้อเฮาต้องกลับอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะตัดออกมาก็คือ54 45 55พี่น้องเออฝันแต่บอกเลขแล้วก็
ไปเลยแล้วก็ตื่น
ไปเลยติลูกอีลาก็ตื่นเออแต่อีลาคิดว่าเป็นคนหรือผีอะ
บ่จักจักคน
เพราะว่าอีลาบ่เคยเห็นเนาะอาจจะเป็นเจ้าที่แถวนั้นก็ได้ลูกเนาะอาจจะเป็นเจ้าที่หรือภูมิแบบเพิ่นอยากมาให้โชคให้ลาภอีหลานะเอ้าพี่น้อง งวดนี้พี่น้องน้องใหม่ฝันแล้วพี่น้องฝันเห็นเด็กน้อยพี่น้องเด็กน้อยมาบอกเลขพี่น้องบอกเลขมางวดนี้มาบอก3โตพี่น้อง545มันบ่ลูก545เพิ่นบ่สิว่าบอกบนบอกล่างก็บ่ได้เพราะว่าเลขมัน3ตัวเนาะ3ตัวมันต้องออกบนอยู่แล้วแหละพี่น้องเนาะอย่าว่ากันพี่น้องเอ้าสรุปเลขของน้องใหม่พี่น้องน้องใหม่วันที่16ตุลาคม68น้องใหม่เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยพี่น้องเด็กน้อยผู้ชายมาบอกเลข บอกว่าเลขสิออก545พี่น้องแม่น้องดาเลยตัดออกมา54 45 55พี่น้องบ่รู้ว่า FC มักคู่ใดน้องใหม่มักคู่ใดแห้งลูกใน3คู่นี่
มัก55
อ๋ออีลามัก55อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นมัก55นะพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เน้น55พี่น้องเด้อน้องสิแม่ได้มาดาสิวงกลมให้พี่น้อง ตัวที่น้องใหม่เพิ่นมักพี่น้อง อ้าวพี่น้อง เอ้ย ที่น้องใหม่เพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อนี่ น้องใหม่เพิ่นมัก55พี่น้องอ่ะก็ขอบคุณน้องใหม่หลายๆที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้พี่น้องช่วงนี้ก็ฝนตกได้พี่น้องตอนนี้ก็ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้องใหม่เพิ่นก็ฝันน้อยๆเพิ่นว่าพี่น้องกะถ้า FC ผู้ใดใจดีอยากให้ค่าขนมค่าหยังน้องใหม่กะติดต่อแม่น้องอดาโดยตรง096 941 096 931 9462เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ add ไลน์มาเท่านั้นพี่น้อง เอาก็ขอบคุณน้องใหม่ไลน์ที่ให้แนวทางขอ FC มีโชคมีลาภกับน้องใหม่นะคะ ป้าพี่น้อง ฝนตกบ้านแม่ของดาพี่น้องตกเมื่อคืนตกบักแห้งหนึ่งพี่น้องน้ำถู น้ำเซจำพรเด้อพี่น้องนี่คือเซจำพรพี่น้องนี่บ้านที่แม่น้องดาอยู่พี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้องน้ำ นะ ทางไปพี่น้องทางไปเบิ่งลิงพี่น้องหลังแมงดาก็จะพาเด็กน้อยไปเบิ่งลิงพี่น้องผู้พี่น้อง น้ำผู้ น้ำเต็มฝั่งจนจะล้นฝั่งพี่น้องผู้น้ำมันยังดีมีสะพานพี่น้องถ้าบ่มีสะพานแต่ก่อนต้องใส่เรือพี่น้องเวลาแม่อังดามาเรียนหนังสือแม่อังดาต้องนั่งเรือพี่น้องนั่งเรือข้ามอันตรายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้มันดีแน่ว่ามันมีสะพานพี่น้อง บรรยากาศ โอ้น้ำพี่น้อง
แม่
เอ้ยเด็กน้อยกินอังกินตำหุงพี่น้องเนี่ย หน้าตาพี่น้องปู อังกินตำหุงได้กินได้จังได้พี่น้องเพชรกระดอกกระเดียว นะ ถ้ากินตำหุงพี่น้องพูนะ
เป็นยังก็อีกแก
เพชรกับเพชรเพชรบ่
เพชร
เพชรเดี๋ยวพากินพี่น้องพูนะ พี่น้องบ้านแม่น้องดาเขาจะมากินเผ็ดๆพี่น้องเนี่ย มันก็มากระถินพี่น้องเนี่ย แซ่บบักคักเขา
เผ็ด อยากจะอม จ้ะ
เพชรกับพานกินได้พี่น้องสุดยอดอยู่
เป็ดอดเอาเนาะ
เพชรกับมันแน่หมักกันบ่ แซ่บ กินย่างกับบ่คือตำบักหุงเนาะแกงหน่อไม้
อยาก